TOSTEM Masterclass คลาสพิเศษจาก TOSTEM ที่เราจัดขึ้นเพื่อแบ่งปันความรู้และแนวคิด เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและการออกแบบ จากสถาปนิกรุ่นพี่ สู่สถาปนิกรุ่นใหม่ ครั้งนี้ถือเป็นการจัดงานครั้งที่ สี่ กับหัวข้อ Dog and Human House Not only human architecture บ้านที่เป็นมากกว่าสถาปัตยกรรมเพื่อมนุษย์ แต่เป็นบ้านที่ออกแบบมา เพื่อให้ทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยง สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวและมีความสุข ในคลาสนี้มีความพิเศษที่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านๆมา เพราะ TOSTEM ได้พาสถาปนิกผู้เข้าร่วมงานทุกๆท่าน ไปเปิดประสบการณ์รูปแบบใหม่ กับการไปเยี่ยมชม และเรียนรู้ในบรรยากาศสถานที่จริง ที่ Dogs House จังหวัดนครปฐม โดยมีสถาปนิกชื่อดัง คุณหนึ่งเอกภาพ จากเอกา Architects ผู้ออกแบบ Dogs House ซึ่งเชี่ยวชาญและเข้าใจความต้องการของผู้อยู่อาศัย รวมถึงสัตว์เลี้ยงมาเป็นผู้บรรยาย และพาสำรวจมุมต่างๆ เพื่อแบ่งปันแนวคิดการออกแบบจากประสบการณ์จริง เมื่อเริ่มงาน คุณวิชาวรสายัน ผู้บริหารจาก TOSTEM ก็ได้มากล่าวต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่น จากนั้นก็ได้มีการเปิดโอกาสให้สถาปนิกแชร์ความคิดเห็นกันถึงความสนุก ความท้าทาย และปัจจัยในการเลือกวัสดุสำหรับการทำโปรเจกต์ Dog and Human ในมุมมองของตัวเองกันก่อน แล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์สำคัญกับการทัวร์ on-site ซึ่งคุณหนึ่งก็ได้พาทุกคนชมสถานที่ที่ผสมแนวคิดการออกแบบ ที่คำนึงถึงความปลอดภัย ความทนทาน และความสะดวกสบายของทั้งคนและสัตว์เลี้ยง สร้างมุมมองและแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดี และยังมีช่วง คิว แอนด์ เอ ให้สถาปนิกได้ซักถามข้อสงสัยด้วย นอกจากความรู้ที่อัดแน่นแล้ว คลาสนี้ยังมีเกมสนุกๆ และของรางวัลมากมาย TOSTEM Masterclass ครั้งที่ สี่ นี้ จึงจบลงพร้อมความประทับใจ พร้อมองค์ความรู้เรื่องการออกแบบบ้านสำหรับทั้งคนและสัตว์ที่สถาปนิกทุกท่าน สามารถนำไปต่อยอดได้จริงสำหรับสถาปนิกท่านใดที่สนใจร่วมงานในครั้งต่อไป ก็สามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องทางของ TOSTEM ได้เลยนะคะ